สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็สิ้นเดือนแล้วก็มาต้นเดือนแล้วนะคะ เป็นคลิปอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากคลิป Favorite ประจำเดือนสิงหาคมนั่นเองหรือว่า August Favorite นะคะ ก็ต้องขอโทษก่อนด้วยถ้าอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ไม่ได้โพสต์คลิป เพราะว่าวุ่นวายมากเลย แล้วก็กล้องมีปัญหานะคะ ก็คือกล้องตัวใหญ่ของ Canon เนี่ย พอดีน้องชายยึดไปแล้วนะคะ แล้วก็ Sony Nex ห้า ที ที่ปิ่มใช้อยู่ก็คือตัวนี้นะเอ็นที่กำลังอัดอยู่เนี่ย ชาร์จแบตไม่เข้า เราก็เออ ไปไม่ถูกเลยเงี้ย แต่ว่าก็ลองแบบเสียบถอดเสียบถอดอะไรเงี้ย กดเข้าไปลึกอ๋อโอเค ติด กดจะติดก็เมื่อคืนเนี้ย <laughs> ต้องขอโทษด้วยที่แบบว่าไม่ได้อัพคลิปนะคะ ก็อาจจะขาดหายช่วงไปอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างงี้ แล้วก็จะจะกลับมาโพสต์ตามปกติแล้วนะคะ ทุกวันพุธนะ โอเค เราก็เข้ามาสู่ favorite ของเราเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แน่นอนว่าถ้าเกิดใครติดตามนะคะ คลิปที่แล้วจะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับ base makeup ของปิ่มนะคะ ซึ่งแน่นอนก็คือเจ้าสองตัวนี้นั่นเองนะคะ รายละเอียดนะคะของเจ้าสองตัวนี้นะคะ ก็อยากให้เข้าไปดูในคลิป base makeup ของปุ๋มปิ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคร่าวๆกันก่อนละกันเนาะตัวนี้นะคะ ตัวแรกก็คือ Too Faced Hangover นะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่พักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ผิวแห้งบอกเลยว่าตัวนี้อาจจะแบบว่าไปได้ดีกับคนที่ผิวแห้งถึงผสมเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นสาวผิวมันอาจจะรู้สึกว่ามันมันเกินไปนะ แต่ว่าปิ่มเป็นคนผิวแห้งถึงผสมนะคะ ก็เลยค่อนข้างจะ love ตัวนี้มาก ตัวนี้เนี่ยมันมีส่วนประกอบของน้ำมะพร้าวนะคะ แต่ว่าในความรู้สึกตัวนี้จะกลิ่นเหมือนน้ำมันมะพร้าว มากเลย อืม ถ้าใครไม่ชอบน้ำมันมะพร้าวอาจจะไม่ชอบนะ แต่ปิ่มรู้สึกว่ามันมันละมุนดีอะเออ ปิ่มก็เลยชอบนะคะ มันจะทำให้เอ่อเครื่องสำอางติดทนนานมากขึ้น แต่ปิ่มรู้สึกว่าตัวนี้มันจะเน้นไปในการแบบว่าในทางบำรุงผิวมากกว่านะคะ ปิ่มใช้ตัวนี้ทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเอ่อลง primer หรือรองพื้นตัวไหนนะคะ จะต้องมีตัวนี้ก่อน เหมือนเป็นอีกหนึ่งตัวเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นอีกหนึ่งสกินแคร์ของปิ่มเลยนะคะ อ่า นั่นก็คือตัวนี้นี่เอง เป็นหัวปั๊มด้วยนะ เป็นหัวปั๊มด้วย ดีมาก ไม่ต้องมีตัวที่สองนะคะ ตัวนี้ นั่นก็คือ Too Faced Prime and Poreless นะคะ อันนี้เป็นสูตรสำหรับผิวแพ้ง่ายนะคะ และอันนี้ก็จะเป็น Oil Free Skin Smoothing Face Primer for Sensitive Skin ใช่แล้ว ตัวเนี้ยจะกลิ่นเหมือนน้ำมะพร้าว เออ อันเนี้ยน้ำมะพร้าวเลยค่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยจะเป็นเอ่อน้ำมันมะพร้าวกลิ่นนะ กลิ่นอันนี้หมายถึง scent นะคะ ก็ตัวเนี้ยมันจะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะคือถ้าสองตัวนี้ใช้คู่กันอ่ะจะเป็น combo ที่ดีมากนะคะ คือมันจะช่วยเติมเต็มร่องผิวของเราให้มันฟูขึ้นนะคะ ให้มันไม่ไม่ไม่แบบเป็นร่องที่ชัดเจนอะไรเงี้ย ปิ่มรู้สึกว่าเห็นได้ชัดจากร่องแก้มนะคะ กับใต้ตาของปิ่มนะคะ ปิ่มรู้สึกว่าตั้งแต่ที่ใช้ทุกครั้งไม่ใช่ตั้งแต่ทุกครั้งที่ใช้เจ้าสองตัวนี้ด้วยกัน ปิ่มรู้สึกว่าเวลาที่เราลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาหรือว่าเราไฮไลท์คอนซีลเลอร์ช่วงตรงนี้นะคะ มันจะไม่ค่อยเห็นร่องแก้มที่ชัดเจนมาก แล้วก็ มันจะไม่เห็นเป็นแบบเป็นแบบขีดขีดเป็นริ้วๆอะไรอย่างเงี้ยสองตัวนี้ทำได้ดีมากเลยปิ่มชอบมากแล้วก็ปกปิดรูขุมขนนะคะทำให้รูขุมขนช่วงนี้อ่าดูแบบว่าหายไปเลยอะเออถามว่ามัน มันพอๆกับ Porefessional ของ Benefit ไหม Professional อาจจะดีกว่าแต่ตอนนี้รู้สึกรักตัวนี้มากกว่า เออก็ก็ต้องลองดูนะคะคือถ้าเป็น Professional ของ Benefit เนี่ยอาจจะเหมาะกับสาวผิวมันนะคะเพราะตัวนั้นช่วยคุมมันด้วยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยปิ่มรู้สึกว่ามันไม่ได้คุมมันนะคะปิ่มเลยคิดว่ามันจะเหมาะกับสาวผิวแห้งมากกว่าก็เป็นช้อยส์ให้สาวผิวแห้งแล้วกันเนาะเพราะปิ่มรู้สึกว่าตัวนั้นปิ่มใช้แล้วมันดู มัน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 หนาหรอหรือว่ามันแบบว่า มันปิ่มรู้สึกว่ามันยังไม่มันยังไม่ฟิตกับผิวของสภาพผิวของปิ่มนะคะแต่ว่ามาพอใช้ตัวนี้รู้สึกตอบโจทย์มากสองตัวนี้บอกเลยว่าแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับสาวผิวแห้งและผิวผสม confirm ว่าดีบอกเลยคราวนี้เรามาดูผลิตภัณฑ์คิ้วกันนะคะใครที่ตามใครที่ตาม Facebook ปิ่มนะคะเดี๋ยวจะลิงก์ลงไปให้ข้างล่างนี้นะคะคือปิ่มก็ได้ไปหลั่นล้าในสระว่ายน้ำอะไรอย่างงี้ถูกป่ะคือ ประเด็นมีอยู่ว่าทุกครั้งที่ปิ่มเล่นน้ำไม่ว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อไหนก็ตาม คิ้วจะหายไป และเมื่อกรกมลคิ้วหายไปกรกมลจะกลายเป็นผีทะเล <laughs> คือเหมือนแบบพอแบบว่าเราขึ้นมาเราก็หวังว่านึกออกไหมภาพที่เราขึ้นมาจะเหมือนแอเรียลนึกออกไหมจะ สวยถูกไหมไม่นี่กรกมลขึ้นมา เอเลียน <laughs> เป็นอะไรที่เจ็บช้ำมาหลายครั้งนะคะแต่ว่าอันนี้ในกรณีที่ลงเล่นน้ำสระน้ำนะไม่ใช่สงกรานต์นะยังไม่ได้ทดลองถึงกับขั้นสงกรานต์นะคะก็ เอ่อพอเราว่ายน้ำหรืออะไรเงี้ยเฮ้ยคิ้วอยู่ว่ะคิ้วเป๊ะว่ะเราไม่ได้ใช้แค่คนเดียวด้วยวันนั้นทาให้น้องสาวด้วยนะคะแล้ววันนั้นน้องสาวก็คิ้วเป๊ะ ใช้ได้เลยนะคะนั่นก็คือ เอ็น วาย เอ็กซ์ Eyebrow Gel นะคะตัวนี้นั่นเองตัวที่พี่แพรรี่พายแนะนำนะคะแล้วกรกมลก็ไม่รอช้านะคะกรกมลก็ไปสอยมาทันทีนะคะตัวนี้อันนี้ของปิ่มเป็นสี สี black นะคะหรือสีนัวนั่นเองอืมจะค่อนข้างเข้มเลยทีเดียวแต่ว่าปิ่มจะใช้ตัวนี้ผสมนะคะคือจริงๆอยากซื้อมาสองสีแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรายังมีอีกสีหนึ่งอยู่ที่บ้านแต่ว่ามันคนละยี่ห้อกันนั่นก็คือ Make Up Forever นะคะเอ่อ Aqua Brow Waterproof Eyebrow Corrector นะคะ ตัวนี้ ปิ่มก็เลยใช้สองตัวเนี้ยคู่กันบอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างเข้มนะคะของ เอ็น วาย เอ็กซ์ สีเนี้ยค่อนข้างเข้มเลยทีเดียวแต่ว่าไม่รู้สิมันปิ่มรู้สึกว่ามันโอเคนะแล้วก็ใช้กับแปรงอ่าแปรงหัวแบบ อ่าหัวอย่างนี้นะคะในการวาด คิ้ว คืออยากบอกเลยว่ามันติดทนมากเลยอะแล้วมันแห้งคือพอเราทาใช่ไหมเราให้มันแห้งสนิทนะ มันเหมือนเคลือบคิ้วไว้อย่างนั้นเลยอะแต่ว่าเอ่อพี่แพรรี่พายในปิ่มก็ตามเพจของนางนางก็บอกว่าต้องใช้คู่กับตัวเอ่ออวองเซ่นะคะซึ่งปิ่มยังไม่ได้ลองใช้กับของอวองเซ่แต่คิดว่าถ้าเกิดใช้ของอวองเซ่นี่คือคิดว่าน่าจะรอดเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเอาสีให้ดูดีกว่านี่ค่ะอันนี้ก็คือสีอันนี้จะเป็นของ Make Up Forever นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นของ เอ็น วาย เอ็กซ์ นั่นเองเห็นไหมว่ามันเข้มจริงแต่ว่าปิ่มรู้สึกว่าพอเราทาสีนี้ลงไปเนี่ยถ้าเราเกลี่ยดีๆนะให้มันแบบว่า ไม่หนามากปิ่มรู้สึกว่าหน้าเราจะสว่างขึ้นนะ เออไม่รู้สิแล้วก็ใช้ปิ่มจะใช้สีเนี้ยค่ะผสมบริเวณหัวคิ้วหรือถ้าบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้มไปจริงก็ยังมีอีกหลายสีนะคะลองลองดูสามารถที่จะผสมสองตัวนี้เข้าด้วยกันด้วยนะปิ่มว่ามันก็ยังโอเคอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปนั่นก็คือ Three Concept Eye Glam Cream Shadow นะคะตัวนี้นั่นเอง ไปเดิน เอ็ม ควอเทีย มาแล้วก็แบบเอ้ยสวยจังไปลองกับน้องสาวแล้วแบบเฮ้ย เจ๊ว่ามันดีอ่ะคือน้องสาวเห็นก่อนแล้วน้องสาวเฮ้ยเจ๊บิ๋ม สีนี้สวยจังเลยอ่ะแล้วก็แบบ เออ สวยว่ะ เหมือนคนโรคจิตนะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยเออมันสวยดีมันเป็นสีชมพูมุกมุก นะคะ มันจะเป็นสีแบบชมพูมุกมุกนิดนึงอ่านี่เห็นไหมคือในกล้องมันจะดูเหมือนขาวนะคะแต่จริงๆแล้วมันเป็นชมพูนะชมพูอ่อนๆแบบมันเป็น everyday look ได้อะอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะต้องขอโทษด้วยมันจะเป็นสีชมพูชมพูแบบแชมเปญแชมเปญนิดนึง นะคะซึ่ง อันเนี้ยนี่อันนี้คือนิ้วที่ทา นะมันจะออกชมพูแชมเปญปิ่มรู้สึกว่ามันอยู่ในระหว่างสีที่แบบทาลุคอะไรก็สวยอะ่ะเหมือนเอาไว้เป็น eyeshadow base ก็ได้เพราะว่าอย่างวันนี้ปิ่มก็ใช้ค่ะคือปิ่มจะลงเป็น base ก่อนเราก็สามารถที่จะแต่งได้ทุกลุคเลยปิ่มเลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยโอเคมากๆอยากให้ไปลองเล่นกันที่เคาน์เตอร์ของ Three Concept นะคะมีอยู่ที่ M Quartier นะลองไปเล่นดูเครื่องสำอางเขาแบบราคาไม่ค่อยแพงอะ่ะปิ่มรู้สึกว่ามันโอเคนะราคากลางๆค่ะสองชิ้นสุดท้ายนั่นก็คือ Too Faced Milk Chocolate Soleil นั่นเองตัวนี้ เป็น เป็น contour ที่ปิ่มสามารถใช้ได้แบบว่าไม่ไม่ต้องกลัวแบบหน้าฉันจะดำเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ข้างในก็จะเป็นสีแบบน้ำตาลอ่อนๆนะคะ เออตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยถ้าเราใช้อะมันจะแบบ สีมันจะอ่อนเกินไปหรือเปล่าปัดแล้วมันจะเห็นไหมอะไรเงี้ยตอนแรกอยากได้สีเข้มขึ้นมาอีกเฉดนึงแต่ บี เอ ที่เคาน์เตอร์นะคะแนะนำว่าคุณผู้หญิงคะคุณผู้หญิงอะเอ่อน่าจะใช้สีนี้มากกว่าเพราะว่าถ้าใช้สีนี้แล้วเนี่ยเออเวลาเราปัดเนี่ยมันจะกลืนไปด้วยกันนะคะมันจะไม่แยกเป็นสีแบบนี้คือ contour นี่คือสีผิวมันจะไม่แยกกันอย่างนั้นนะคะคือมันจะกลืนไปด้วยกันเลยแล้วมันจะ smooth แล้วมันจะสวยมากค่ะคุณผู้หญิงพี่เชียร์สีนี้เลยนะคะอะไรเงี้ยเราก็แบบ อืมก็ได้ เอาสีนี้ก็ได้เอออะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราใช้สมมุติยกตัวอย่างขึ้นมาเช่นเป็น Benefit Hoola อย่างเงี้ย เราจะต้องแบบว่าใช้อย่างระวังถูกไหมไม่งั้นมันจะกลายเป็นแบบว่างิ้วทันทีเพราะมันเข้มมากตัวเนี้ยปิ่มสามารถที่จะปัดได้แบบเต็มที่เลยอะเอาแปรงมาวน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 ปัด รู้สึกใช้ได้แบบ รู้สึกใช้ได้แบบว่าเต็มที่ไม่ต้องกลัวมันจะดำเกินไปอะเออคือเลยรู้สึกว่า happy มากกับตัวนี้นะคะเหมือนเราอิ่มหนำสำราญเต็มอิ่มกับการใช้ contour นึกออกไหมเออกับ bronzer อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะต้องสงวนไว้สำหรับเอ่อสาวผิวขาวถึงกลางนะคะถึงประมาณปิ่มอะถึงแบบผิวเหลืองๆแทนๆนิดๆนะคะถ้าเกิดเข้มมากกว่าปิ่มเนี่ยปิ่มเกรงว่าใช้แล้วจะไม่เห็นสีนะจ๊ะอาจจะต้องเอ่อขอคำแนะนำจาก บี เอ นะคะเพราะว่าเขามีอยู่หลายเฉดเหมือนกันนะแล้วก็ กลิ่นช็อกโกแลตคือกลิ่นอะไม่ได้เท่าไหร่หรอกแต่ปิ่มรู้สึกว่าใช้แล้วมันแบบเนี่ยวันนี้ก็ใช้คือเห็นไหมว่ามันจะแบบกลืนกลืนไปเลยกับสีผิวแล้วก็เอ่อให้เห็นเหมือนเป็นเงาที่มันเป็นธรรมชาติเออปิ่มมันรู้สึกว่าชอบตัวนี้มากแล้วก็กระจกใหญ่ดี <laughs> นะคะส่วน packaging ก็ไม่ต้องห่วงเลย Too Faced ดีอยู่แล้วโอเคตัวสุดท้ายนะคะนั่นก็คือ Sponge นั่นเองฟองน้ำของ Real Technique นะคะคือจริงๆแล้วบอกก่อนว่าเคยใช้แบบเมื่อนานมาแล้วเออแต่รู้สึกว่ามันแบบมันไม่โอเคอ่ะเออเรารู้สึกว่ามัน ไม่ชอบอ่ะมันเกลี่ยไม่ดีมันทำให้ผลิตภัณฑ์เรามันไม่สม่ำเสมออะไรเงี้ยแต่ได้ไปดูเพจของน้องของขวัญนะคะหรือขวัญของแล้วเหมือนน้องบอกว่าเอ้ยมันดีก็เลยอ่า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 ลองให้โอกาสดูทีละกันอะไรเงี้ยจริงๆใช้มาประมาณสักสี่เดือนได้แล้วนะคะ สามสี่ เดือนแล้วแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เอาขึ้นมาเป็น favorite สักทีนะคะเพราะว่าลืม <laughs> ไม่ได้มีเหตุผลอะไรนะคะลืม <laughs> โอเคไหมบอกเลยว่าตัวนี้คุ้มราคาปิ่มยังไม่เคยใช้ของ Beauty Blender นะคะก็เลยไม่รู้ว่ามันต่างกันขนาดไหน แต่ว่าด้วยราคาที่มันถูกแสนถูกขนาดนี้ปิ่มซื้อมาในราคาสองร้อยห้าสิบบาทแล้วซื้อมาเป็นแพ็คคู่รู้สึกถ้าเป็นแพ็คคู่ก็จะเท่าไหร่สี่ร้อยห้าสิบมั้งเออคือแบบมันถูกมากแล้วมันดีมากคือ แต่ว่าจะต้องใช้แบบชุบน้ำนะคะชุบน้ำบิดหมาดๆเอาผ้าขนหนูคลุมแล้วบิดอย่างนี้เลยนะอ่าแล้วก็เกลี่ย เฮ้ยมันดีมากคือแบบ ปิ่มรู้สึกว่ามันทำให้รองพื้นของเราเนี่ยมันเผยผิวของเรามากขึ้นแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ให้เห็นผิวเราหรือมีปัญหาเรื่องผิวเยอะอะไรเงี้ยอาจจะไม่ชอบก็ได้แต่ว่าปิ่มรู้สึกว่าปิ่มไม่ได้เป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องผิวหรือว่าสิวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมีแค่สีผิวไม่สม่ำเสมอเฉยๆซึ่งตัวเนี้ยมันเกลี่ยง่ายแล้วมันก็ smooth แล้วมันทำให้ทำให้รองพื้นอ่ะมันไม่มันไม่หนาจนเกินไปอ่ะอืมนึกออกไหมคือมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันพอดีอ่ะใช้แล้วมันแบบโอเคไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าข้อควรระวังนะคะเจ้าตัวเนี้ยสามารถที่จะราขึ้นได้นะถ้าเกิดไม่ได้แบบว่าใช้เสร็จแล้วตากเอาไว้อะไรเงี้ยของปิ่มปิ่มก็จะมีเหมือนเจ้าตัวรองแก้วเนี่ยวางเอาไว้อย่างเงี้ยที่ใกล้ๆหน้าต่างนะคะเพราะว่าเคยใช้ตอนนู้นเนี่ยเหมือนเก็บเอาไว้ในกล่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วราขึ้นโอ้โห ไม่โอเคนะจ๊ะ คือเพื่อนๆจะต้องรักษาความสะอาดของมันด้วยนะคะ อย่างน้อยถ้าเราจะไม่ซักเราก็ควรจะเอาไปตากแดดบ้าง คือเนี่ยวางเอาไว้อย่างเงี้ยใกล้ๆใกล้ๆหน้าต่างนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีกับเจ้าสปอนตัวนี้นะคะแต่บอกเลยว่า คุ้มค่าและดีจริง ปิ่มเลยไม่อยากจะได้ Beauty Blender ไง เพราะปิ่มรู้สึกว่ามันคือฟองน้ำอะ ที่ราคาแบบเจ็ดแปดเก้าร้อยอะปิ่มรู้สึกว่ามันแพงเกินไปอะมัน มันเวอร์ไปไหมเอออะไรเงี้ยแต่ก็ไม่แน่นะ ถ้าใช้แล้วอาจจะติดก็ได้อะไรเงี้ยก็เลยเคยยังไม่ใช้ตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะเสียตังค์มากไปมากไปกว่านี้ก็เลยใช้แค่ตัวนี้ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดแล้วกับ Favorite ของบิ่มนะคะ คราวหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอยากให้บิ่มทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์ลงมาในข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์นะคะ และอย่าลืม subscribe กันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้บิ่มลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย